ห้าราศีดวงดีสุด ดวงเฮง ปังปัง ร่ำรวย ชีวิตพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะห้าราศีดวงดีสุด ดวงเฮง ปังปัง ร่ำรวย ชีวิตพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ได้แก่ราศีมีน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคมถึง สิบสอง เมษายน ดวงชะตาของคุณดีที่สุด โดยเฉพาะเรื่องการงาน บอกเลยว่ากราฟดวงพุ่งทะลุเพดาน งานดี งานปัง ชนิดที่คุณอยากจะตะโกนคำว่าสมหวังให้ดังลั่นโลกกันเลยทีเดียว ส่วนดวงการเงินดีไม่แพ้เรื่องการงานเลย ในช่วงเดือนนี้เป็นช่วงแห่งการโกยเงินโกยทองแท้ๆ เพราะมีทั้งรายได้เงินทองผลประโยชน์โชคลาภเข้ามาในชีวิตอย่างต่อเนื่อง ราศีมังกร ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกร ชีวิตเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างมากๆ แต่ก่อนอุปสรรคเยอะ แต่ตอนนี้อุปสรรคเริ่มลดลง ความสำเร็จก็เริ่มปรากฏให้เห็นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ในด้านดวงการเงินกำลังจะมีเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้นในไม่ช้า หากช่วงนี้ขยันทำบุญมากๆ ก็จะมีโอกาสได้ลาภก้อนใหญ่เกินใจฝัน ราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน ชาวราศีตุลหลังจากที่คุณต้องเหน็ดเหนื่อยและต่อสู้การทำงานมาอย่างยาวนาน ตอนนี้คุณจะไม่ต้องเหนื่อยแล้ว เพราะความสำเร็จ ความสมหวัง และความก้าวหน้าจะบังเกิดขึ้นให้คุณได้ชื่นใจในช่วงนี้ ส่วนเรื่องการเงินบอกเลยว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง เพราะดวงชะตาของคุณดีขึ้นแล้ว ยิ่งถ้าทำการค้าขายหรือทำธุรกิจเสริม ก็จะทำให้ไปถึงความรวยได้เร็วขึ้น ราศีธนู ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสาม มกราคม ชาวราศีธนู ดวงเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีมาก คุณจะกลายเป็นดาวรุ่งที่เจิดจรัสที่สุดในวงการการทำงานของคุณ อยู่ดีๆ ความสำเร็จก็มาเยือน หากอยากทำอะไรให้รีบทำ เพราะโอกาสรออยู่ตรงหน้าแล้ว ส่วนดวงการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี บอกเลยว่าดีมากในช่วงนี้ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง แม้ว่าจะเจอค่าใช้จ่ายมากวนใจบ้าง ก็ยังชิวๆ ราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสาม พฤษภาคม ชาวราศีเมษเตรียมตัวไว้ได้เลย เพราะชาวราศีเมษมีเกณฑ์เจองานเยอะ งานหนัก แบบคอมโบเซต อยู่ดีๆ งานก็พุ่งเข้ามาพร้อมกัน แถมบางงานเป็นงานที่ไม่คาดคิด อยู่ดีๆ ก็เข้ามา แต่รับรองว่าดีแน่ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วง ในด้านการเงิน ดวงดีมีเกณฑ์รับทรัพย์ปังๆหนักๆ มีโอกาสสมหวังเรื่องเงินทองมากในช่วงนี้ หากช่วงนี้จะไปดิวเรื่องการเงินขอให้รีบไปดำเนินการ เพราะมีโอกาสสมหวังดั่งใจหมาย หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ